สวัสดีค่ะ กับชาวไลฟ์สด ชาว เฟซบุ๊ก ชาวเอ่อเพจของป๋าแสวงนะคะ วันนี้ เอ่อเจ๊เหมียวก็ตื่นเต้นมากเลยวันนี้นานๆที่เข้าสวน แล้วก็ เมื่อประมาณสามวันที่แล้ว ป่าเขาได้ทำทดลองการ ฝังเข็มเนาะฝังเข็มเพื่อให้ติดขั้วเหนียวเนี่ยให้ให้มันติดแบบให้ลูกอะติดแบบเขาเรียกว่าติดยังไงนี่คืออีกสวนหนึ่งติดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ คือทดลองมาก่อนแล้วสิบต้น ปรากฏว่าลูกคือต้นเนี่ยขึ้นลูก ขึ้นลูกไปแล้วนะ แล้วเกิดอะไรขึ้นคือทุกอันคือแบบติด ติดแบบเพราะปัญหาที่ว่ามันหลุด ครั้นที่เราจะพ่นแบบเขาเรียกว่าพ่นดอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็มันก็เลยกลายเป็นว่าลูกน้องพ่นหรือว่าเราไม่ได้เข้าสวนเองเนาะสั่งลูกน้องพ่นปุ๊บมันใส่ยาเยอะเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปประสิทธิภาพที่จะได้เนี่ยมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สูตรเนี่ยป๋าแสวงเขาก็ค้นพบว่าเอาขั้วเหนียวเอาอะไรต่ออะไรไปผสมกันของป๋าแสวงที่ทำในสวนนะเราก็ทำในสวนเราเนี่ยโอ้โหปรากฏว่า ติดลูกแบบแบบอลังการงานสร้างมากอ่ะมันติดแบบติดทุกช่อติดทุกดอกอ่ะอันเนี้ยคือคือฝังเข็มเลยนะไอ้ขั้วเหนียวเนี่ยเราก็เอามาฝังเข็มอ่ะจะรุ่นไหนรุ่นไหนก็มีแต่ของป๋า ของป๋าเนี่ยแหละเขาคิดค้นมาได้เขาฝังเลย เพราะว่าล็อตแรกกับอีกสวนหนึ่งที่เขาได้ทดลองฉีดดอกฉีดอะไรลูกน้องฉีดเยอะเกินไป แม่งแบบว่าลูกเนี่ยแบบบิดเบี้ยวแล้วก็ให้น้ำเยอะบิดเบี้ยวแต่เราก็ทดลองไปเรื่อยแล้วก็บอกกันไม่ได้ให้ใครมาเชื่อเรานะแต่แค่อยากจะบอกเทคนิคกับเคล็ดลับดีๆเท่านั้นเองวิธีการของป๊าก็คือฝังเข้าต้นเลย ประมาณสามวันที่พอออกดอกแล้วดอกเริ่มจะโรยจะบานเนี่ยเพื่ออยากจะให้ดอกมันติดเพราะบางคนดอกเยอะอย่าเพิ่งดีใจเราดีใจมาแล้วแต่สุดท้ายแล้วดอกร่วงหมด อ่าสุดท้ายแล้วดอกเราร่วงหมดคืออะไรเราก็ฝังแบบนี้เลยเราฝังขั้วเหนียวเข้าไป เอ่อสูตรเอ่อของป๋าแสวงนี่ขั้วเหนียวแล้วเราฝังเข้าต้นเลยตอนมันต้องเป็นช่วงด้วยว่าช่วงที่ว่ากำลังดอกบานบานแล้วเป็นหางแย้ตรงเนี้ยจะหลุดขั้วจะหลุดอะไรจะหลุดเรา เราทดลองมาเลยว่าฝังเข้าไปเลยฝังเข้าต้นไปเลยเพื่อใส่เอ่อให้ขั้วเนี่ยให้มันอยู่แล้วจะไปดูต้นที่มันขึ้นลูกเป็นลูกไข่ลูกอะไรเป็นระยะระยะเลยกับกับคลิปนี้นะเจ๊เหมียวก็พอเข้ามาเสร็จจะจริงหรือเปล่าที่เราไม่ได้ทดลองฝังกันแล้วเราก็ได้ฝังกันกันใหม่อีกหนึ่งแปลงป้าหายไปไหนแล้ว ป้า ก็มาดูที่ว่ามันขึ้นลูกแล้วขึ้นขึ้นโดยที่ว่ากลมๆคือเราจะไม่ต้องทำอะไรเนาะคราวนี้ว่าแต่ฉีดฉีดดอกฉีดลูกฉีดใบฉีดบำรุงอันเนี้ย อันนี้ก็อีกสวน
ไม่ไม่ตะแคงอ่ะ
อ่า อ่า
สวัสดีครับ
อันนี้เราไลฟ์สดอ่าอันนี้เราไลฟ์
รออะไรเหรออ๋อ
ไลฟ์เลยอ่า
โอเค
เนี่ยแล้วมันขึ้นลูกเองว่ากลมนะป้านะ
ครับครับเออตอนนี้ผม
อ่า ดูป้าเนาะ
ตอนนี้ผมอ่าได้ทดลองนะฮะยาตัวใหม่เลยนะครับ
อ่า
แล้วก็ ปกติเนี่ยเราจะฉีดสารไปที่ดอกก่อนบานสิบวันนะครับปรากฏว่า อ่าพอฉีดไปแล้วเนี่ยมันอาจจะอากาศไม่ดีมั่งอาจจะติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับผมก็เลยคิดว่ามันต้องต่อยอดได้มากกว่านี้
อืม
นะครับทุเรียนเนี่ยจริงๆเราเจอตัวซอมบี้เนี่ยครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็เลยคิดค้นตัวใหม่มาอีกนะฮะ ตอนเนี้ยผมก็เอาซอมบี้เนี่ยต่อยอดไปเลยนะครับ เราคิดว่าไอ้ตัวซอมบี้เนี่ยมันสุดยอดแล้วนะครับผมก็เลยเอายาอีกประมาณสองตัวนะครับ มาทดลองกับในทุเรียนกำลังเป็นหางแย้นะครับนะฮะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันตอบสนองได้ดีมากครับนะฮะ ดูนะครับเอ่อ
ขั้วตรงขั้ว
พอปากไปเนี่ย แค่สามวันเนี่ยนะครับ ขั้วเนี่ยจะเขียวหมดเลยครับนะฮะ
เออเขียวจริงๆอันนี้เขียวจริงมากเลย
ฮะแล้วก็ดูลูกฮะ
หนูก็แบบตื่นเต้นเลยว่าแบบ
ลูกจะกลมมากครับเนี่ยฮะ
แล้วเรื่องแต่งดอกมันจะแต่งของมันเองเลยใช่ไหม
ฮะแล้วก็เขียวเลยฮะขึ้นเขียวเลยครับขั้วเนี่ยจะเขียวมากนะครับ เนี่ยเราสังเกตที่ขั้วนะครับ
เออเขียวจริงเขียวตองเลยอ่ะ
ฮะแล้วก็จะเป็นเนี่ยลูกที่มันมีเหลืออยู่ในต้นเนี่ยไอ้ที่ว่าลูกอาจจะบิดจะเบี้ยวเนี่ยเขาภูก็ขึ้นหมดเลยนะครับเนี่ยแล้วก็มีเนี่ย
อ่า อ่าเพราะว่าล็อตแรก
เนี่ยอย่างเงี้ยฮะมันจะเป่งมานะครับนะครับ
อ่า
เนี่ยฮะ
เนี่ยแต่ขึ้นเขียวมาเลยขึ้นเขียวจริงๆ
เสร็จเสร็จแล้วเนี่ยนะครับแล้วมันติดเนี่ยตายอดนะครับเนี่ย ดูถ้ายังไม่มีหลุดสักยอดสักดอกเลยนะครับ เนี่ยฮะดูฮะยันข้างล่างเลยนะครับ นี่ครับเอามาดูทางนี้ นี่ฮะเนี่ยติดหมดเลยครับทุกทุกดอกนะครับไม่มีร่วงเลย นะครับแล้วเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยฮะสองดอกนะครับกำลังบานนะครับ เนี่ยเนี่ยกำลังบานนะครับ
อืม
นะฮะแล้วก็ ลูกมีอยู่ด้วยนะครับนี่นี่นี่กำลังบานอีกฮะ นี่ก็เป็นหางแย้นะครับไม่หลุดเลยนะครับ
ให้ปั๊บ
เนี่ยตอนนี้ปรากฏว่านะครับเนี่ย
เออ
ทุกดอกนะครับในต้นเนี่ยทุเรียนขนาดนี้ก็ไม่เกินสามปีนะครับ เนี่ยเราปลูกมาสามปีเองครับ
สามปีสามปี
ต้นนี้โอ้โหเพียบเลยครับผมคิดว่าอย่างเก้เนี่ยต้องอยู่ได้ถึงสี่สี่สิบลูกนะครับ
โหติด เราไม่ต้องแต่งดอกเลยใช่ไหมป้าเราฝังตัวนี้ไปอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับฝังเลยครับนี่ฝังไปที่นี่ครับ
อ๋อ ป้าอะไรไปผสมบ้างเนี่ย
นี่สมพยาไปอีกสองตัวนะครับนี่ฝังเข้าไปนี่นะครับ สุดยอดเลยครับ
ที่ทำให้แบบว่าไม่หลุดนะไม่งั้นน่ะมันก็หลุดให้เราฉีดยังไงฉีดดอกไงมันก็หลุดนะหลุดแล้วบางทีฉีดผิดวิธีอ่ะลูกน้องฉีดอ่ะ
ใช่
แม่งบิดเบี้ยวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเยอะอ่ะอืม
อันนี้ตัด ตัดตัดปัญหาเลยฝังเลยครับ
คราวนี้เราก็ทดลองใหม่กับกับส่วนแปลงใหม่ว่า
นะ เรามาดูฝังฮะใช้วิธีฝังแล้วครับ นะอ่า
อืม
ตอนนี้ผมฝังไปทั้งหมดนะครับ ประมาณแปดร้อยต้นนะครับ นะฮะรุ่นนี้นะครับแปดร้อยต้นนะครับผมคิดว่า
อืม
น่าจะติดหมดนะครับเนี่ยฮะดูขึ้นหนามนะครับ
เออ
เนี่ยผมคิดว่าถ้าหลุด
เออแล้วกลมมากเลยอ่ะแล้วลูกแบบกลม
นะครับถ้าหลุดก็หลุดไม่กี่ดอก
ไม่มีแบบมันพอมันหลุดออกไปเนี่ยเราฝังทดลองเนาะ
นะครับอันนี้อันนี้รุ่นอันนี้รุ่นหนึ่งนะครับกิ่งนี้รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งนี่เบี้ยวเพราะว่าเราเราเราฉีดดอก
อันนี้อ่า อันนี้รุ่นสอง
เราฉีดดอกเออ
นะครับรุ่นสองนะครับขึ้นลูกนะครับ
เออ
แล้วเนี่ยมาเป็นรุ่นสามนะครับ
อันนี้รุ่นสาม
ต้นเดียวสามรุ่นเลยครับทิ้งรุ่นเลย
ใช่ แล้วคราวนี้ว่าวิธีการให้น้ำอันนี้เจ๊เหมียวจะพูดให้ฟังเลยกับลูกน้องหรือว่าใครที่ให้น้ำการให้น้ำสำคัญมากๆเลยถ้าให้น้ำผิดวิธี ให้น้ำผิดวิธีนี่ก็จะกลายเป็นว่า ลูกมันก็จะบิดเบี้ยวก็ได้นะบางคนคิดว่าเป็นอะไร
นะฮะต้นนี้นะครับนี่นี่ฮะสายไปที่นี่ฮะ ฮะขึ้นหนามเขียวเลยนะครับนี่นี่ครับนี่
เออ
ไม่มีหลุดร่วงเลยนะครับนี่ฮะ ติดทั้งพวงนะครับ ตอนนี้เราก็ถือว่านะครับ
ไปดูกัน
เราเจอตัวยาที่ฉีดช่วงเป็นหางแย้ได้นะครับ
ไปดู อืม
ดีมากครับ
อืมแล้วก็เลยว่า
เดี๋ยวเราจะพาไปดูรายละเอียดนะครับ
ที่ว่าเมื่อกี้เราค้างกันไว้เออ ค้างกันไว้ที่ว่าให้น้ำนู่นขวามือป้า
เราดูตอนนี้เลยครับ อันนี้อาจจะมีไม่กี่ลูกนะครับดูนะฮะดูลูกครับ
เออตอนนี้รุ่นแรกที่ว่าเราฉีดดอกฉีดอะไรนะแต่ว่าอันนี้ลูกก็จะอยู่บน
ดูดู ติดหมดเลยครับ
ข้างบนเนาะเออ
ติดดีมากฮะ
ไปเดินดูกัน คราวนี้ว่าเราก็ได้ทดลองนะเราเราทดลองในสวนเราให้ดูเฉยๆ
แล้วภูภูขึ้นหมดเลย
อ่าเราทดลองกันในสวนเราให้ดูเฉยใครจะตามหรือไม่ตามเราไม่ได้บังคับใครแต่คราวนี้ว่า เราก็ทดลองไปเพราะยาเราเยอะทุเรียนเราเยอะทดลองไปสวนไหนสวนไหนอยากทดลองแต่สวนป่าแสวงทุกสวนมีกล้วยทุกสวน บอกเลยค่ะว่ามีกล้วยอันนี้สามปีเนาะทุเรียนอันนี้
ตอนนี้เราตัดใบไปแล้วนะครับพอตัดใบเสร็จแล้วนะฮะเนี่ยอย่างนี้ฮะ
ลองมาดู อ่า
ดอกจะเล็กจะใหญ่เนี่ยตอนนี้ขึ้นลูกเนี่ยขึ้นลูกหมดเลยครับ
เราไม่รู้อ่า
ลูก
ให้น้ำสำคัญนะคะมีอะไรโทรมาถามป่าแสวงได้เลยนะคะที่เบอร์ก็รู้ๆกันอยู่ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด
ต้นไม่ใหญ่นะครับแต่ลูกดอกเพียบ เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ฮะ ตอนนี้ ด้านนี้นี่จะติดเยอะมาก
รุ่นหนึ่งเรารุ่นหนึ่งเราไม่ต้องพูดถึงกันถึงจะเยอะถึงมันเป็นไงไม่เป็นไรปล่อย แต่ว่าเรามาดูรุ่นสองรุ่นสามรุ่นที่ว่าเราก็ตามป๋าไป
ดูนะครับอันนี้เรามีลูกอยู่แล้วนะครับ
ลูกแบบนี้เราจะเป็นไงป๋าอันนี้โดนจากอะไรที่ว่าลูกเป็นอย่างเงี้ยสวน
ลูกน้องฉีดสารเยอะฉีดสารเยอะเกินไป
ของป๋าฮะ ฉีดสารเยอะเกินไปเพราะเราก็ทดลองเอง
อ่าตอนนี้เราก็มาเอาตรงนี้อีกนะครับนี่นี่ดูติดฮะ
อ่าแล้วก็ลูกพอพอ
ตอนนี้ผมไม่ผมไม่เอาแล้วผมจะปักเลยครับ
พอมันออกดอกมาอีก
นี่ฮะตัดปัญหาครับนี่
อันนี้ป้าทดลองแล้วก็อยู่อย่างนี้คืออยู่จริงๆเนี่ยเขียวเขียวแบบก้านแบบเออให้รู้ว่าเลยว่ามันเขียวแล้วมันอยู่เพราะตอนแรกมันไม่เขียวอ่ะมันแบบเหมือนจะหลุดเหมือนจะร่วงตลอดอ่ะ
ดูต้นนี้เลยต้นนี้เลย
เดินมา
ตอนนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ
อ่า อ่ะมาดูกัน
อันนี้เราก็ปักเข้าไปนี่นะครับหนึ่งเข็ม
ปักเข้าไปหนึ่งเข็ม
ใช้เข็มเดียวเลยนะครับ นะต้นขนาดนี้นะครับ นี่ฮะดูฮะดูติดครับ
อืม ใช่อันนี้มันก็แบบว่า
นี่ฮะติดไปยันนี่เลยครับเนี่ยขั้วกระโดกกระเดเลยฮะ นี่ฮะขึ้นหนามเลยครับนี่
อืม
นะฮะ
อืมโอเคพูดเลยไปไปดูโซนนู้น
ครับ
โซน
นี่ติดทุกต้นนะนี่ครับ
ขนาดอันนี้ป้าแล้วทำไมทุเรียนป้ามีครึ่งต้นแบบนี้อ่ะเป็นเพราะอะไรอ่ะ
อันนี้มันฉีดตัดใบไปแล้วนะ
ไม่ใช่ที่ป้าเท้าอ่ะ
เอาดอกไป นี่ดูอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้มันมีแค่นี้เอง
มันมีแค่นี้เหรอ
อืมดูโหดูติด
เรามาปลูกต้นไหม
ดูติดนู่นไงอุ้ยสองต้น
อ๋อ
เราลูกน้องมันตัดใบหมดแล้วลูกน้องมันตัดใบหมดแล้ว
ป้าวางมาปลูกไว้ใหม่
ต้นเล็กๆแม่มันก็ตัดใบเรา
อืม
นี่เทียบเลยดูติด ฮะ
ไปเดินดูกันไปเดินดูที่ว่านนี้กัน
นี่ฮะตอนนี้ก็ติดหมดนะครับ
ติดเออเออแต่เนี่ยมันเห็นความแตกต่างนะเรา
นี่ฮะ
ฉีดฉีดไปแต่
อันนี้เราเราตัดใบไปแล้วนะครับนี่ลูกก็ยังอยู่นะครับ
หนูว่าให้น้ำเยอะให้น้ำเยอะก็ไม่ดี
นี่ใช้ได้ขนาดนี้ก็ต้นขนาดนี้เองอ่ะนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้น้ำเยอะแล้วลูกมัน
เออเนี่ยสวยเนี่ย
มันแบบ ไม่ใช่ว่าถ้าเราให้น้ำเยอะ
เอาแม่ก็ต้นติดเดียวนี่ แล้วเราปักเข้าไปเนี่ยลูกเขียวเลย
ถ้าเราให้น้ำเยอะไปอ่ะปกติถ้าลูกขึ้นลูกเนี่ยสองวันสองวันให้ครั้งหรือว่าสามวันให้ครั้งนะคะอย่าให้วันเว้นวันหรือว่าทุกวันนะคะจบ
ดูดูขึ้นลูกลูก
จบชีวิตเลยนะคะ
เอาเลย
ลูกใหญ่ๆเราก็ไม่อยากขายมันใหญ่มันมันเยอะแล้ว ลูกใหญ่ๆแล้วก็นี่ไปเราก็ดู บางต้นก็ยังไม่ได้ดอกก็มีเพราะมันสองปีเนาะ สองปีมันก็ไม่ได้หรอก
หมดนะครับนี่ นี่ฮะลูกหมดแล้วครับนี่ดูว่ามีทั้งหางแย่ทั้งลูกเลยนี่
อันนี้กี่รุ่นป้าแบบนี้กี่รุ่นป้าแล้วถ้าลูกมันไม่สวยนี่มันจะโอกาสเป็นไง
สองลูก โอ้ยโตหมด
ฮะ
เดี๋ยวโตหมด
มันโตหมดใช่ไหม
อืม
เราไปดูตรงอันนั้นกันตรงตรงตรงโขตรงอะไรเนาะ
ขึ้นขึ้น
อ่ามาดูกันมาดูกัน
ขึ้นภูหมดแล้ว นี่ขึ้นภูหมดแล้วเห็นไหม
อืมเออแต่มันใหญ่จริงแต่มันเหลือโลเท่าไหร่อย่างเงี้ย ฮะถ้าลูกเราไม่สวยแล้วก็เป็นตกไซส์แล้วก็ยังดีกว่าทุเรียนร่วงไหม
เราเราฝังเข็มมาดูมันมีหมดเลย
ฮะ
เห็นไหมไม่มีหมดเลย
ที่เราเอารุ่นใหม่ใช่ไหม
ใช่
เออแจ๋วว่ะโหมันเขียวดีมากเลยอ่ะมันแบบ
นี่นี่
ขั้วมันเขียวก้านมันเขียวแบบ
อันนี้ตัดอันนี้ตัดใบไปด้วย ลูกเพียบเลย
เออแต่ลูกมันไม่ค่อยสวยอะป๊า
เออก็ใช้ได้นะเนี่ย
ฮะเดี๋ยวมันใหญ่เองใช่ไหม
แม่มันยังไม่ขึ้นภูมันขึ้นภูก็สวยทุเรียน
อ๋อเราต้อง
มันนี้เองขึ้นภูปุ๊บเนี่ยรู้เลย
นี่ใช่ อ๋อ
หายไปดิ อันนี้อันนี้เราตัดใบแล้วนะครับ เนี่ยฮะ ใบใบใบใหม่ก็จะขึ้นมานะฮะก็สวยฮะเนี่ยเนี่ยฮะ
แต่หนูว่าไอ้ไอ้
ถูกตัดไปมั่ง
step สองที่เราฝังเนี่ย
ครับ
มันจะแจ๋วมากเลยอ่ะ มันความแตกต่างเห็นได้ชัดเลยนะป๊าว่ามันเขียวมันขั้วมันมันต้องอยู่
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเราแต่เดี๋ยวเราจะอยู่ไม่อยู่เดี๋ยวเราก็มามาให้ดูตอนที่มันเป็นลูกกระป๋องนมดีกว่าเอาอย่างเงี้ยรุ่นเนี้ย เออตามนี้ดีกว่า แต่เท่าที่ดูจากตอนแรกที่ว่ามันไม่อยู่อ่ะกับอยู่อ่ะเป็นไง
นี่ไงเทียบเลยกระโดดกระโดด
เออแต่เนี้ยแจ๋วเลยอ่ะ อย่างเงี้ยเขียวขั้วอย่างเงี้ยได้ขั้วอย่างเงี้ยอยู่แน่นอนเพราะว่าเราดูตอนที่มันไม่อยู่แล้ว
โดก็เดมาเนี่ยทั้งลูกทั้งดอกเนี่ยเนี่ย
เออต้องรอเต็มต้น
ปักไปโดเดเลย เนี่ย
เออมันเยอะอ่ะเออ แบบพอเราแบบฝังพอเรา เราต้องอยู่กับการที่ว่า
เนี่ยครับ
เรายังไม่หมดโอกาสนะป้าไม่หมดหวังเนาะ
โอ้โหเพียบ เพียบเลยเนี่ย
เออแบบเนี้ยติดโอ้โหขั้วแบบเขียวอย่างนี้ได้เพราะรุ่นก่อนอ่ะมันไม่เขียวเว้ยมันแบบ มันเหมือนแปลกๆเออเหมือนแปลกๆไปแต่อันนี้มัน
ดกเลยเนี่ย แต่ปักอย่างนี้ปักยิ่งง่าย
เราปักเลยเราปักเข็มใช่ลูกค้าเขามาซื้อยาเราตอน
หางแยกปักโอเคเนี่ย
ตอนที่ว่าหางแย้ปักอ่ะโอ้โหนั่นแหละรวยทุกคนทุกเจ้าหนูบอกเลยเพราะว่าเราอ่ะยังปักช้ากว่าลูกค้าไง ฮะป้า เราปักช้ากว่าลูกค้ามัวแต่ให้ลูกค้าได้ตังค์ก่อน เนี่ยเออเรามาปัก แม่งติด โหติดแบบติดดีมากอ่ะ
ถ้า ตรงนี้นะครับถ้าเราทดลองนะครับเนี่ยขึ้นลูกเลยนะครับ
เออเออมันขึ้นเลยอย่างเงี้ยขึ้นเลย
ขึ้นลูกเลยเนี่ยเนี่ยบนยอดขึ้นลูกเลย
เออบนยอดนั่นน่ะใช่เลยอย่างเงี้ย
ถ้าถ้า วิธีอย่างนี้ง่าย
ง่ายกว่าไอ้ฉีดดอกนะ
เออ
ฉีดดอกลูกน้องฉีดจ้ะ
ผสมเกสรอะไรสารพัด
เยอะโอ้โหทำมาแบบ
ลำบาก
ไม่อยากจะพูด
อย่างนี้อย่างนี้จบเลยครับ
ถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอกาสร้อยเปอร์เซ็นต์พูดได้เลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
มีร้อยดอกติดร้อยดอกครับ
ติดได้ถ้าไม่ติดนี่มาหาป๋าแหวงได้เลยเผาร้านป๋าแหวง
นี่นี่เห็นไหม ติดหมดเลย
อ่าแต่เงี้ยกล้าพูดได้เลยแต่ถ้าเกิดฉีดดอกลูกน้องฉีดเยอะไปอ่ะ ฉีดเยอะไปแล้วให้น้ำผิดอ่ะเฮ้ยอย่างนี้ขึ้นลูกขึ้นลูก
ติดกระโดกกระเดเลยเนี่ย
ใช่ใช่ลูกใหญ่มีแล้วนะ
จบเลย อืมจบเลย
โหอย่างนี้จบเลยอ่ะรู้เลยอ่ะแบบ เดี๋ยวเราจะมาติดตามตอนที่รุ่นนี้นะแล้วเป็นไข่นกกระทาว่าติดจริงไหมกับการฝังเข็มสูตรขั้วเหนียวของป่าแสวง
<laughs>
เออแจ๋วว่ะ
เนี่ยติดเลยนะนี่ขึ้นลูกเลย
แบบเนี้ยมันจะรู้รู้สึกได้เลยเนี่ยเขียวขั้วจะต้องแบบเขียวเนาะเขียวจะขั้วจะต้องแบบสดแบบ
อืม ลูกเขียวหมด
แบบเขียวเอออย่างเงี้ยใช่อย่างเงี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยติดมีมี
แต่ถ้าบางคนที่มองว่าติดลูกแต่ขั้วไม่เขียวนะ หลุดหลุดหมด
ดึงไม่มีหลุดเลย
ยิ่งอากาศอากาศอีกโหเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน อากาศเมืองไทยเดี๋ยวนี้จันทบุรียังหลุดร่วงกันหมดอะ
ติดเลย นี่นี่
ถ้าไม่เจ๋งจริงไม่เก่งจริงหลุดร่วงกันหมดอะ
สูตรนี้สบาย สูตรนี้ปักเอาลูกเลยครับ
หืมปากอะไรนะป๊า
ปักเอาลูกเลย
อืม
นี่ดูติดขึ้นลูกเก่งเลยเนี่ย
เออนั่นแหละโหแจ๋วเลยอะนี่อะ กิ่งอย่างเงี้ย
หลักสูตรเลย
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่ ป๊าแต่มีบางอันก็หลุดบ้างอะโดนมืออะ ฮะ ไม่เป็นไรเหรอ เกี่ยวไหมหรือว่าถ้างั้นมันก็เยอะเกินไปอยู่แล้ว บางอันโดนมันก็หลุดนะ
ลูกน้องยังไม่ถอนเข็มเลย
ฮะ อ๋ออันนี้เราฝังไว้นี่ลูกน้องยังไม่ถอนเข็ม เข็มยังอยู่นี่อยู่เลยแล้วปักไว้เข็มแต่สูตรป๋าแหวงทำสูตรขั้วเหนียวอีกทำไปเลยนี่ป๋าบอกว่า ฮะ
โอ้ยมันไม่ติดทำยาก
ไม่งั้นไม่ติดอะเราก็ต้องหาค้นค้นพบค้นหาไปใครที่อยากจะติดตามคลิปนี้ก็เผื่อไว้อีกสามอาทิตย์ข้างหน้าเนาะเราค่อยมาติดตามกันดูว่าติดลูกไหมอะไรไหมถ้าไม่ติดเราก็จะมาบอกกัน ถ้าไม่ติดเราก็จะมาบอกกันติดเราก็จะมาบอกกันว่าดีไม่ดีสูตรแต่เราทดลองทำกับฝังขั้วเหนียวอะป้าก็เพิ่งทำนะแต่พอพอทำแล้วปุ๊บอะโอ้โหติด มันติดแบบ
ต้นนี้เอาลูกไปเลยนี่
ติด เออต้นเล็กนิดเดียวป้าต่ำแค่นี้เองเนี่ยนะ
ใช่ปลูกสองต้นเลยสามต้นเลยนี่
อย่างนี้สำหรับคนที่ปลูกสองต้นคู่ใช่ไหม
สองต้นสามต้นเอาลูกได้หมด
อ๋ออย่างนี้ก็ติดดอกโอ้ยอย่างนี้ติดขั้วเหนียวเลยป้าดูเขียวปีเลย
ใช่
อืม
จบเลยอย่างนี้รวย
อืมเออเออ
รวยอย่างเดียว
เพราะเราทดลองมาเราก็ต้องทดลองนะทุกสิ่งทุกอย่าง
เนี่ยต้นแค่นี้สองปีเอาลูกเลยนี่
จะพูดมันก็ไม่ใช่อ่ะแต่เราอ่ะต้องทดลอง
ฉีดสารออกดอกปุ๊บแม่งนี่ปักเลยเอาเอาดอกเลยติดเลยเนี่ย
เราบอก ใช่ไหมพอเราฉีดสารเสร็จเราทำไงนะป้า
นี่ไง
ป้าพูดหน่อยพูดหน่อย
ดอกบานก็ปักเอาลูกเลยดิไง
อ๋อพอถ้าเกิดดอกบานเสร็จปุ๊บเราปักเข็มเลย
ใช่กลายเนี่ยดอกบานมั่งไม่บานมั่งเนี่ยปักเลย
เออ กลายมาเป็นมัน ดอกบานบ้างไม่บานบ้างเราปัก
เออใช่
ปักเข้าไปเลยปุ๊บมันกลายเป็นว่าต้องติด
ติดติดทุกลูกเลย
เออ เพราะล็อตแรกเราไม่ได้ปักอะห่วงลูกค้าไงลูกค้ามาถามช่วงที่เป็นดอกกันเต็มเลย
เนี่ยดูเนี่ยติดทุกลูกเลยเนี่ย
เออ
ติดหมดเลยเนี่ย
เออ
โอ้โหเพียบเลย
เฮ้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้เลยป้า ผิดกับรุ่นแรกที่เรามาดูเลยอะแบบไม่ใช่แบบนี้เลยอะ ก็ยังว่าอยู่เนาะ
ติดเลย
หนูก็ดูสรรเสาะแสวงหา ถามเลยไป
ขึ้นลูกหมดเลยเนี่ย
ฮะ
ตัวนี้ขึ้นลูกหมดเลย
โหขนาดต้นแบบ ทุเรียนป่าแหวงนี่ใบจะไม่ค่อยจะเยอะแยะเลยเนาะ
เอาลูกทีเดียว
เอาลูกอย่างเดียว
ติดทุกลูกเลย
เออ
โอเคแล้ว
ป้าลูกค้าถามว่าเสื้อป้าออกกี่คลิปก็เสื้อสีนี้ป้าไม่มีมีเสื้อตัวเดียวเหรอ
ไม่มีตังค์ซื้อ
ฮะ
ไม่มีตังค์ซื้อ
<laughs>
ดูทุเรียนโหดู ไหนนะที่มีลูกแล้วออกดอกติดอีกนี่
ใช่มันเป็นกลายเป็นรุ่นอย่างนี้นะ บางทีแบบเราต้องค้นหาว่าเราจะแบบทำยังไงให้ลูกมันอยู่เราจะได้ตอบได้ไงแต่คราวนี้ของเราอ่ะมันอยู่แต่เราก็ลงไว้ก่อนว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องติดตามคลิปกับเจ๊เหมียวกับป๋าแสวงกันต่อไปนะคะว่า
อันนี้ลูกนะ
ผลออกมาจะเป็นยังไงอะไรยังไง
อันนี้ลูกนะ
ถ้าไม่ดี
อันนี้มีลูกนะอันนี้ปักเอาเอาเอาติดลูกอีก
อันนี้ส่วนทดลองฮะ
เยียบเลย นี่ติดหมดเลยทุกกิ่ง
นี่เราก็ปักเข็มอยู่เนาะฝังไป
โอ้ ยขนาดนี้ยังเอาอีกแล้วเนี่ยไม่สงสารมาเลยต้นตีน
อืม เออตรงติดหนึ่ง
เอามันหมดแล้ว
เอาหมด
เอาตังค์ก่อน
แล้วก็พาเดินตามไป
มึงตายดีกว่ากูตาย
เออ ไปแล้วก็ชมสวนกันเรื่อยไปแล้วก็
โอเค
จะอยากจะให้ติดตามไลฟ์สดของเจ๊เหมียวกับป๋าแสวงนะคะหรือว่าป๋าแสวงกับเจ๊เหมียวก็เหมือนกันนะคะป๋าแล้วลูกมันติดพื้นนี่เราต้องเอาออกไหม
ติดตาม ออกเอาไว้กันเลย
อ่ะเอาไว้ดูเล่นแล้วอย่าไปซีเรียสส่วนนี้แล้วก็เอาทดลองไปเรื่อยอ่ะตัดใบแล้วตัดใบอีกก็ว่ากันไปต้นเล็กตัดใบโดนลูกน้องลูกน้องก็ ว่ากันไปนะแล้วก็
โอเค
ทดลองกันไปเรื่อยๆโอเคก็มีอะไรอยากจะฝากไหมป้า
ก็ ถ้ารอบนี้เนี่ยถ้าเราปักไปเนี่ยนะครับ แล้วติดเนี่ยนะครับแล้วลูกนี่มีลูกแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับไอ้ที่มันขึ้นมาใหม่เราก็ติดเนี่ยเงี้ยผมคิดว่า
ปีหนึ่ง
อ่าถ้าผมทำคลิปนี้ผ่านไปเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย ถ้าแปลงนี้ติดเนี่ยผมคิดว่าต่อไปเราไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ ทำดอกขึ้นมาให้ได้เสร็จนะครับพอดอกบานนะครับ
อืม
เราก็ปักเข็มเอาดอกให้มันติดลูกเลย
แล้วก็ฉีดบำรุงห่างแย้ดูแลผลปกติ
ฮะ แล้วก็ฉีดดูแลผลปกตินะครับใส่ยาลาใส่ยาหนอน
อ่า
อ่าดูแลใบปกติก็คือจบเลยทำง่ายๆทุเรียนจะเป็นอมตะของ
แค่นั้นเองง่าย
อ่าเขาเรียกวงการของร้านป๋าแสวงโดย
ๆวงการ อ่า
โดยไม่ใช่บังเอิญนะครับโดยที่การทดลองของผมเนี่ย คือ เรา
จะไม่ให้ลูกค้าเป็นเออ
จะมานั่ง ฉีดดอกให้ติดอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายก็เยอะนะครับ แล้วเกิดถ้าเราปักไปอย่างนี้นะครับเข็มเดียวเนี่ยนะฮะเนี่ยสองสองต้นก็สองเข็มอย่างเงี้ย
อ๋อสองต้นสองเข็ม
อย่างเงี้ยนะครับเราให้มันติดเลยเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องลงทุนหมายความว่าจะมีทุเรียนสักหมื่นต้นพันต้นร้อยต้น เราปักติดลูกเลยเนี่ย มันเป็นอะไรที่สุดยอด ของอัจฉริยะนะครับทุกคนเขาเคยว่า เวลาทำดอกจะต้องผสมเกสรนะครับต้องเอานู่นเอานี่มาฉีด ต่อไปนี่ผมจะไม่เอานู่นเอานี่มาฉีดมาถึงเวลาถึงปุ๊บผมก็ปักเข็มเลยครับ เข้าไปปุ๊บแล้วให้มันขึ้นลูกเลย
ฉีดสารถ้ามันมีเป็นตาปูหรือว่าเราจะปักช่วงไหนป้า
นะ
ตาฉีดสารเสร็จอะอ่ะเป็นตาปูขึ้นก่อน
ตั้งแต่มะเขือพวงเลย
ตั้งแต่มะเขือพวงอ๋อ
เขือพวงใหญ่ก็หางแย้
พอฉีดสารแล้วเปิดตาดอกดอกออกแน่นอนอ่ะ
เขือพวงใหญ่หางแย้
พอมะ มะเขือพวงใหญ่ห่างแย้
เนี่ยอย่างนี้ฮะ
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ยฮะขึ้นลูกเลยครับ
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ย เรามีแค่กิ่งหนึ่งสิบดอกเนี่ยเราได้สิบลูกเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับ
แล้วมองเหมือนน้อยๆเนี่ยนะ
เรา ใช่เราต้องทำอย่างนี้เลยครับเนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งเนี่ยมีประมาณสัก
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยเอาเลยสิบสองลูก
อืม
นะครับอันนี้มี มีกิ่งเดียวมีลูกหนึ่งก็เอาลูกเลยอย่างเงี้ยครับเนี่ยเนี่ยฮะ
อ๋อ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้มันเป็นอย่างนี้ฮะเหมือนกับวางครับเนี่ย
อ๋อ อืม
อย่างเงี้ยฮะแต่ผมคิดว่า ปักไปสามวันสี่วันเนี่ยดูฮะขึ้นลูกเขียวมาแล้วนะครับอย่างนี้
ป้าปีที่แล้วแถวเนี้ยไม่มีลูกเลยนะเนี่ยเพิ่งเป็นดอกปีของปีแรกของป้าน่ะ
ใช่ใช่
ต้นแปลงเนี่ย
อย่างเงี้ยฮะติดลูกเลยครับ
แปลงเนี่ยเพิ่งเป็นปีแรกปีแรกของป้าแล้วก็มันก็ได้อ่าหลุดหลุดแล้วเป็นไงไหมป้า
เจอครับ อ่านี่มันไม่สมบูรณ์ไม่เป็นไรมันต้องมีดอกที่ไม่สมบูรณ์บ้างมันอาจจะหลุดนิดๆหน่อยๆมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อ่า เออ
เนี่ยอย่างเงี้ยฮะมันจะมีดอกกี่ดอกไม่ต้องตก
แต่ว่าอันเนี้ยแปลงเนี้ยมันไม่มีลูกนะ
อย่างเงี้ยฮะมันมีดอกเนี่ย
ป้าแล้วบางต้นถ้ามันไม่ออกลูกเราทำยังไงต่อ
ตอนนี้เราไม่ทำอะไรแล้วเราจะหมดฤดูแล้วนี่ฮะอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ เนี่ยแค่เนี้ยทั้งหมด
โอ้ยล่วงโอ้ยลื่น
ทั้งหมดนี่นะครับ
อ่ะลื่นอ่ะดูที่มือ
เราเราคิดว่า นี่ฮะอันนี้ก็เป็นลูกนะครับอันนี้ก็เป็นดอกมานะครับ เนี่ยทั้งหมดทั้งต้นเนี่ยถ้ามันติดทั้งหมดแบบนี้นะครับ
อ่า
เนี่ยมีลูกใหญ่หรือมีลูกเล็กอะไรก็ช่างเนี่ย เราปักไปแล้วนะครับถ้ามันติดอย่างนี้นะครับ
ป้า
เราเป็น
แบบนี้คือเป็นไรลูกน้องฉีดดอกเยอะใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นเป็นที่น่าพอใจครับ
เนี่ยลูกเนี้ยรุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยลูกน้องฉีดดอกเยอะแล้วลูกจะเบี้ยวให้ให้น้ำ
อ่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวเพราะเพราะเราผสมเกสรช้า
อ๋อ
อ่าแต่อันเนี้ยเราผสมเกสร พอเหมาะพอดีเนี่ยเราปักก่อนเลย
แล้วการให้น้ำสำคัญไหม
ก็ขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องให้น้ำมากมากเกินไป
มากแล้วลูกบิดเบี้ยวใช่ไหมตอนเนี้ยรู้มาแล้ว
อ่า เนี่ยยังออกดอกเรื่อยนะฮะ แล้วก็เนี่ยน้ำก็ขึ้นไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับเราคิดว่า ฮะเนี่ยติดเนี่ยฮะ หนึ่งดอกหนึ่งลูกอันนี้ห้าลูกหกเจ็ดแปดเก้าสิบลูกอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย ต้นนี้เนี่ยโอ้โหต้องมีห้าหกหรือเป็นร้อยลูกอยู่เลยเนี่ย
อืม
ถ้าติดหมดอย่างนี้นะครับนี่ฮะ ตอนนี้บ่งบอกเลยฮะว่าติดแล้ว
เออแต่หนูบอกได้เลยถ้าใครฝังแล้วทำตามถูกวิธีไอ้ที่ฝังเสร็จแล้วก็ฉีดดูแลห่างแย้ เอ่อดูแลห่างแย้บำรุงผล เนี่ยฉีดดอกมันไงดอกก็ต้องฉีดดูแลแต่เราฝังไว้ก่อนเลย
เนี่ยมันมันจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับเป็นตังหมดครับ
อ่า
นี่ฮะยังเพิ่งออกดอกอีกก็มีครับนี่ฮะ นี่ฮะ
กิ่งแบบนี้มันจะหักไหมป๋า
ฝังไปแล้วเพิ่งออกดอกแล้ว
เออพอเราฝังไปมันก็ออกดอกออกไปเรื่อยนะ
เออออกดอกอีก
เออ
ไม่เน่ง
เราก็ดูไปนานนานๆจะเข้าสวนทีปล่อยลูกน้องมากก็เช็ดหมด ฝึกลูกน้องเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเป็นแล้วลูกน้อง
อ้าว ปกติมันมีตรงไหนวะ โอ้โหมานี่มานี่ อันนี้ก็
ฟ้ามันจะมีลูกใหญ่หนูจองไว้สองลูก
อันนี้เราเราการันตีนะครับเราก็ใส่ปุ๋ยเนี่ยลูกน้องมันทิ้งไว้อยู่เนี่ย
แต่ตัดกินไปแล้วสองลูก เออ
นะฮะเนี่ยสิบสองสิบสองสิบเจ็ด
สูตรบำรุงลูกใช่ไหม สิบสองสิบสองสิบเจ็ดสูตรนี้เลยดีมากบอกเลย
บำรุงลูก ครับ
ขยายภูฟ้า
สิบสองสิบสองสิบเจ็ดฮะลูกขึ้นเขียวเลยครับ
ฟ้าลูกใหญ่
โอ้โหนี่ฮะ รุ่นไหนก็ช่างแล้วก็ต้องเอาแล้วครับ
ฟ้า มีสองลูกเนี่ยจะตัดแล้วนะเขาแก่ยัง
เนี่ยฮะ ต้นไม่โตนะครับ
เฮ้
เนี่ย
โก้
ต้นแค่นี้เองเนี่ยฮะแต่มีดอกหมด
โลละห้าสิบโลละ
นะครับ มานี่เลยมานี่เลย นี่ฮะขึ้นลูกเลยครับ เนี่ยพอปักแล้วก็ขึ้นลูกเลยนะฮะ อย่างนี้นะครับ เหมือนจับวางเลยนะครับตอนเนี้ยผมพยายามจะ ผมพยายามจะจับวางนะฮะเพื่อ ฮะไม่ให้ดอกหลุดอย่างนี้ครับมีหนึ่งดอกก็คืออย่างนี้เลยครับ จับวางตามตำแหน่งนะฮะ คลิปนี้จบก็คือประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมคิดว่าต่อไป ทำดอกออกก็คือได้เงินเลย นะครับ เราต้องเปลี่ยนแล้วครับ การทำทุเรียน นะฮะ
ป้าอันไหนที่ไม่มีดอกเราฉีดสารอีกรอบนึงได้ไหม
นี่ฮะ นี่ฮะลูก ก็ดกนะครับ นะฮะ เนี่ยฮะติดลูกแล้วฮะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยฮะจับวางครับ เนี่ยฮะอย่างเงี้ยเขาเรียกจับวางเลยครับ เนี่ยฮะติดเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกจับวาง วางตามตำแหน่งนะครับ พอเราฝังเข็มเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ยังมีรุ่นดอกรุ่นอะไรนะฮะรุ่นลูกนะครับ เยอะ
โอเค
เยอะไปหมดเลย ดอกเทียบเลย